เอาละกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้อยู่กับผมครับอ่ามิสเตอร์แคทนะครับผมอยู่กับผมฮะแล้วก็วันนี้นะฮะเราอยู่ในการ Talk to Cat นะครับผมแล้วก็อยู่กับแขกรับเชิญที่มีชื่อว่าอ่าผู้เชี่ยวชาญชำนาญการหรือว่าผู้วิวัฒนาการผู้เปิดกาชาตู้แรกนะฮะของตู้นี้นะฮะ ตู้ <laughs> ตู้นี้นะฮะเป็นตู้ที่ limited สำหรับอ่าแฟนๆ Re:Zero นั่นเองนะฮะวันนี้นะฮะเราอยู่กับผู้ชำนาญการฮะขอเรียนเชิญฮะคุณแบ็คครับผมขอเสียงตบมือหน่อยครับผม
เฮ้
แม่ คุณแบ็คสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณแคทครับ
ครับผม ครับผมครับวันนี้เรานะฮะเราจะมาสัมภาษณ์จดนะฮะเจาะเจาะลึกนะฮะ <laughs> เจาะลึกนะฮะว่าตู้นี้มียังไงแล้วความเป็นมาเป็นไงนั่นเองนะครับผม โอเคฮะสำหรับตู้นี้นะฮะคุณแบ็คคิดว่า แคนเพื่อนแมวเพื่อนเกลือนี้จะได้กันกี่คนฮะก่อนที่ตู้นี้จะหายไป
จะได้ <coughs> ผมว่าได้สักครึ่งหนึ่งอะครับมันน่าจะไปสักสิบห้าคนแล้วล่ะตอนเนี้ย
ไปสักครึ่งหนึ่งนะฮะผมน่าจะไปกันแล้วใช่ไหมฮะแล้วตอนนี้คุณแคทอ่าคุณแบ็คคิดว่าคุณแคทเขารู้ไหมฮะว่า
ครับ ใช่
สมาชิกเขาเนี่ยได้ไปกันเยอะแล้ว
ก็รู้อยู่ครับคนขิงก็เยอะอยู่
คนขิงเยอะเลยนะครับผมอือหือรู้
คนไม่ขิง คนไม่ขิงก็เยอะอยู่
อือหือ
ที่ได้ไปแล้วไม่ขิง
แต่ผมได้ข่าวมานะว่ากิวนี้ค่อนข้างที่จะมีคนบาปเยอะนะฮะคนที่รอแช่งให้หัวกิวเกลือนี่มันค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันคุณแม็กคิดว่ายังไงฮะ
อืม ก็ผมว่าแช่งไปแช่งมาเขาได้กันเองนะหัวกิ่วไม่ค่อยได้อะ
โอ้น่าสงสารหัวกิวนะครับผมว่านะฮะเขาเขารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจนะฮะบางทีเขาโทรมาคุยกับผมนะแบบเขารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจไงไม่รู้นะฮะ
อืม
แต่แต่ผมก็ให้กำลังใจเขาเหมือนกันนะฮะโอเคมาที่ <laughs> มาที่คำถามต่อไปดีกว่าครับเลมจังนี่ damage ความน่ารักให้ขนาดไหนฮะให้ขนาดไหนระหว่างหนึ่งถึงสิบให้ขนาดไหนฮะ
ใช่ อืมให้แปดฮะให้แปด
ให้แปดเลยใช่ไหมฮะมาวันแรกมาวันแรกผู้ชำนาญการเปิดไปเท่าไหร่ฮะ
ใช่ ผมเปิดไปสี่สิบสี่
สี่สิบสี่โลใช่ไหมฮะ
ใช่
สี่สิบสี่โล
ผมหาเศษไปให้แอน
อืม
อืม
แล้วตอนนี้คิดว่ายังจะหยุดอยู่ไหมฮะหรือว่าจะเอาตู้หน้าอีก
ตู้หน้าตู้อะไรอ่ะ
ตู้หน้าอ่าน่าเห็นเขาบอกว่าจะเป็นอลิสหรือเปล่าฮะน่าจะเป็นตัวผมขาวนะฮะน่าจะไม่ใช่
อ๋อตัวผมขาวเหรอ
อ่าครับผมประมาณนั้น
เดี๋ยว เดี๋ยวดูก่อนครับดูก่อน
อ๋อแล้วทีนี้คุณแบ็คนะฮะ เคยไหมฮะมีข่าวเสียหายฮะอีกเรื่องหนึ่งเลยฮะ คุณแบ็คเนี่ย เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใกล้ชิดกับหัวกิวกิวนี้นะฮะแล้วคุณแบ็คเนี่ยเคยห้ามหัวกิวกิวนี้เปิดกาชาไหมฮะ
เคยเคยเคยห้ามเขาอยู่อ่ะเคยเคยห้ามเขาอยู่
เคยห้ามนะฮะอ๋อห้ามว่ายังไงบ้างครับผม
อ่ะเคย บอกว่าอย่าเลยเอาไป
อ่ะอ่ะอย่างเช่นผม อย่างเช่นผมผมเป็นหัวผมเป็นหัวอ่ะผมเป็นหัวผมถามคุณครับ
อืม
อ่าพี่ครับตู้นี้ควรเปิดไหมอ่ะพี่แบ๊กก็จะตอบว่า
อ่ะ ผมก็จะให้ ให้ความรู้ไปก่อนครับให้ให้ข้อมูลเขาเรียกว่าให้ข้อมูลว่าแบบ
อ่า
เออดูจากสไตล์การเล่นแล้วเขาชอบเล่นอะไรอะไรเงี้ยครับแต่ว่าอย่างตู้นี้เนี่ย
อืม
คือผมไปดูข้อมูลมาแล้วมันต้องรอนู่นนะให้มันได้อาวุธของมันก่อนมันถึงจะเก่งอย่างเงี้ยครับ
อืมอ่า แล้ว
ผมก็ต้องให้ข้อมูลก่อน
แล้วแล้วแล้วเคยมีหลุดไหมฮะเคยไหมแบบว่าเอ้ยเอาเลยเปิดเลยจะรออะไรของมันต้องมีอย่างเงี้ยมีไหมฮะ
ก็ก็ ก็เคยครับเพราะหลังๆรู้สึกว่าบางทีห้ามไปก็ก็เปิดอยู่ดีอะครับก็เลยยุส่งไปเลยดีกว่า
เอ้ย ผมผมว่าเขาเขาเขาก็ห้ามได้นะผมว่าผมว่าบางทีเขาก็ห้ามได้นะฮะจริงๆนะฮะเชื่อผมไหม
อืม ก็อันนี้ก็ก็เชื่อได้อยู่ครับเชื่อได้อยู่บางทีเขาบางทีเขาก็
ใช่ได้อืม
เขาก็ยังไม่เปิดนะครับแต่สักพักสักห้านาทีสิบนาทีใกล้ๆปิดไลฟ์เขาก็จะมาเปิดครับ
เฮ้ยผมว่า
เพราะเขารู้สึกว่ามันมันเป็นช่วงของเขาอะครับช่วงกาชาพาเกลือของเขา
เฮ้ย แต่ แต่แต่ผมก็แต่ผมก็ติดตามเขาอยู่นะครับผมก็เห็นว่าเออเขาก็เขาก็ใส่ใจดีนะฮะเขาไม่เปิดเขาก็ก็คือไม่เปิดเลยบางทีเขาอาจจะไม่ได้ปิดไลฟ์นะบางทีคนคนเขาไล่คนดูไปแล้วเขาก็ไม่ไปกันทักทีนะฮะประมาณนั้น
อ๋อ อืม
อืม
อืมแล้ว
อืม
ผมว่ามันก็อย่างว่าครับ คือตัวมันยังไม่มีมันก็มันก็อยากเปิดมันก็เป็นเรื่องปกติครับ กับอีกอย่างหนึ่งเห็นคนอื่นมีเราก็อยากมีมันก็เป็นเรื่องปกติฮะ
โอเคแล้วทีนี้ผู้ชำนาญการหรือพี่แบ็คเนี่ยฮะผมมองมองคิดเห็นว่า ตู้นี้ตามจริงแล้วเก่งใน แบบไหน arena ผจญภัยหอคอย แบบไหนเหมาะสมมากที่สุดฮะ
ตู้ ตู้นี้มันคือต้องบอกว่าเลมเนี่ยมันเป็น มันเป็นมันต้อง combo กับพวกซีซีนะครับพวกหยุดพวกชาพวก
อืม
stun อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้น
อืม
ผมว่า ถ้าถ้าความเห็นผมเลยนะด้วยพื้นด้วยข้อมูลแค่เนี้ยผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับ arena ทีมป้องกัน
arena ทีมป้องกันนะครับผม
อืมเพราะ arena ทีมป้องกันเนี่ยถ้าเรายื้อได้
แล้ว อ๋อ
เราก็ชนะใช่ไหมฮะ
อ่า
แต่ทีมบุกเรายื้อเรายื้อไม่ได้เราต้องรีบฆ่ามันให้ตายอ่ะอ่า
อ๋อ เราต้องรีบจบเกมนั่นเองนะครับผม
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ก็หลังจากนี้ฮะ ยังจะมีเปิดอีกไหมแล้ว หัวแคนหัวกิวคนเนี้ยเขา ยังจะใจเย็นอยู่ได้ไหมฮะคิดว่า
ผมว่าเขาจะใจเย็นอยู่ได้อีกสักพักอะครับเขาก็คงจะเปิดอะฮะ
อืมบางทีเขาอาจ
เอ่อคงจะต้องเก็บต้องเก็บเพชรไว้ตู้ตู้ summer บ้างอะนะครับ
อ่านี่นี่ฝากถึงเขาเลยใช่ไหมฮะมีอะไรที่จะฝากถึง
ใช่ใช่
อ่าหัวแคนแคนนี้บ้างครับ นะครับผม
หัวแคนนึงเนาะครับ
อ่าหัวแคนแคนนี้นะฮะ
ผมว่าจริงๆ จริงๆเพชรมันก็หาง่ายอยู่นะครับเพราะเขาตี arena บ้างให้มันดีๆอะครับ ไปชิงที่หนึ่งบ้างไปชิงที่หนึ่งทั้งสอง arena นะครับ เขาก็จะได้เพชรเยอะเอามาเปิดเอามาเปิดได้ได้เยอะครับ
อืม อืมอันนี้จากใจหรือเปล่าฮะ
ใช่จากใจเลยครับจากใจชาวพุทธเนี่ย
แล้วสมาชิกแต่ละคนเนี่ยฮะได้ข่าวว่ารักและก็เคารพในตัวหัวคิวมากฮะ พอเข้ามาทีไรปุ๊บจะได้ยินคำอวยพรแต่ละคำอวยพรเลยว่าขอให้พี่จงเกลือขอให้พี่จงเกลืออันนี้เป็นข่าวหรือหรือข่าวจริงครับผม
อืม คือเป็นข่าวจริงครับเพราะว่า
ข่าวจริงนะฮะ
ตอน ตอนที่เขาได้เร็วเนี่ย คือบางทีเขาก็เปิดสิบโลยี่สิบโลเขาก็ได้แล้วครับแล้วเขาก็ขิงคนอื่นคนอื่นก็เลยต้องขิงคืนอย่างเงี้ยครับ
อื มนี่รักใช่ไหมฮะรักมากเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่เขารักครับเขารัก
อืม ได้ข่าวว่ามีน้องมีน้องอีกคนหนึ่งฮะ น่าจะชื่อชื่อเพาะดีหรือเปล่าเนี่ยประมาณเนี้ยในกิลนะฮะ
อ๋อคือพอดีฮะ
ค่อนข้างที่ อ่าชื่อเพาะดีฮะประมาณนั้นฮะชอบชอบเข้ามาขิงฮะรู้สึกหมั่นไส้เขาบอกเขาว่าเขารู้สึกหมั่นไส้ไงไม่รู้ฮะคุณคุณแบ็คเห็นเห็นพฤติกรรมนี้บ้างไหมฮะ
อันนี้ก็เห็นบ่อยอยู่ครับแต่ว่าเขาเขาเล่นมานานครับเขามีเขามีประสบการณ์เยอะเขาก็เลย เขาก็เลยฟูเขาไม่รู้เขาก็เลยไม่รู้จะเอาเพชรเอาเพิร์ดไปทำอะไรครับก็เราเปิดตู้
อืม อืมแต่ได้ข่าวว่าล่าสุดล่าสุดเขาก็เปิดไปนี่ฮะ
สำคัญสำคัญได้ ใช่ล่าสุดเขาก็เปิดไปฮะพอเปิดใบเดียวมั้งครับ
อืม
ใบสองใบหมายถึงว่าเปิดทีละใบอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ได้ ครับ
อืมอันนี้ถือว่าดวงดีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับดวงดีดวงดีถือว่าดีอะ
อ่า โอเคฮะโอเค เรามาถึงช่วงสุดท้ายแล้วกันนะฮะคำถามสุดท้ายนะฮะว่า คิดว่ายังจะอยู่แคนนี้อีกนานไหมฮะ
ก็ผมว่าก็อยู่ไปเรื่อยๆอะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นดีอะครับ
อ่าไม่ไม่ว่าจะหัวแกหัวแคนจะเกลือขนาดไหนหรือว่ามันจะไม่ค่อยฟังอะไรก็จะอยู่ใช่ไหมฮะ
เออ อืม ถูก ใช่ครับเพราะผมรู้สึกว่าคือตอนเนี้ย แคนที่ผมอยู่เนี่ยมันก็อยู่ประมาณล่าสุดประมาณร้อยห้าสิบร้อยหกสิบนะครับเท่าที่ผมเห็นเห็นนะอาจจะแตะสองร้อยบ้างซึ่งเท่าที่ดูเนี่ยเนื่องจากมันใช้คำว่าครอบครัวนะครับก็เลยไม่ได้คิดว่าเราจะต้องพยายามฝ่าฟันให้ต่ำกว่าต่ำกว่าแรงร้อยอืม ด้วยและอีกอย่างของที่เราจะได้เนี่ย
อืม
ก็คือใน แรงตอนนี้ที่เราอยู่กับต่ำกว่าร้อยมันก็ต่างกันไม่ค่อยเยอะ
อืม
อยู่อย่างเงี้ยสบายใจกว่า
แล้วมีอะไรจะฝากถึงน้องๆทางบ้านบ้างครับที่เข้ามา อยู่ในแคนเราใหม่ๆฮะอยู่ในแคนของเพื่อนแมวเพื่อนเกลือหรือว่าอยู่ในส่วนของคุณ Cat Order ที่เป็นคนรับผิดชอบอย่างเงี้ยฮะมีอะไรจะฝากถึงน้องๆมือใหม่บ้างครับผม
น้องๆก็มันก็ต้องแยก คือมันมีน้องๆที่เก่งแล้วอะนะครับอย่างน้องบอลอะไรเงี้ยเอออันนี้ก็คือ ก็สังเกตได้จากแต้มใน
อืม
clan battle อะไรเงี้ยที่ค่อนข้างสูง
ครับ
กับน้องๆที่เลเวลต่ำๆเลยเนี่ยเขาก็ผมว่าเขาก็ขยันเล่นกันดีนะครับ อืมก็เป็นกำลังใจให้ขอของอะไรก็ขอมาครับ
อืม
ยกเว้นไอไอชุดกับไอรองเท้าเขียวเนี่ย
<laughs> ผมขอเดี๋ยวผมก็ไม่มีว่ะพี่ <laughs> แม่งหาโคตรยากเลย
<laughs> คือคือผมว่าเกมเนี่ยมันมันมันแปลกอย่างหนึ่งตรง คือหลายๆของหลายๆอย่างอ่ะมันหาได้จากด่าน hard คือหมายถึงว่าเราเป็นทีเราไปหาเศษแล้วมันก็มีคูณสามอะไรเงี้ยเราก็ได้มาบ้างได้มาบ้างเรื่อยๆ
อ่า
แต่ไอ้รองเท้าเขียวกับไอ้ชุด
อืม
มันจะมีไอ้ชุดน้ำเออนั่นแหละชุดเกราะชุดหนึ่งอ่ะ
อ่าผมว่าเป็นเป็นชุดเกาะช็อตอ่าชุดพระอาทิตย์เนี่ยสร้อยพระอาทิตย์เนี่ยฮะหายากอยู่เหมือนกันนะ
เออ เอออยู่มัน คือหลังๆเนี่ยเราใช้คำว่าพอเลเวลเราสูงอ่ะไอ้พวกนี้มันไม่ drop ในด่านสูงๆอะนะครับ
ครับผม
พอมันไม่ drop ในด่านสูงๆเนี่ยเราก็ไม่ได้พอไม่ได้ก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหนไม่งั้นเราก็ต้องเอา stamina มามาหาในด่านที่เราเรารู้สึกว่าเอ้ยของบางอย่างมันก็เยอะเยอะไปแล้วอะไรเงี้ย
อืมประมาณนั้นนะครับผม
ก็เลย ก็เลยรู้สึกแปลกๆสำหรับเกมนิดหน่อย
บางทีบางทีผมว่านะฮะผมว่าผมเข้าใจหัวแคนเขานะฮะว่าบางทีเนี่ยเขาเขาเปิดสิบโลได้เงี้ยเขาไม่ได้ขิงนะเขาแค่อยากให้ดูว่าเออผมได้เขาได้นะประมาณนั้นนะฮะ
อ๋อ โอเค
อ่าไม่ทราบว่าห่วงไม่ทราบว่าลูกแคนเขาคิดแบบไหนหรือเปล่าฮะผมว่าคงจะมีคนรักเขาเยอะเหมือนกันนะผมว่า
ก็คือคือก็อย่างว่าเกมนี้บางบางทีเราก็ใช้คำว่ากาชามันก็คือดวงแท้ๆนะครับคือดวง
ใช่ใช่ใช่ครับผม
บางคนก็เปิดสิบโลได้บางคนก็ยี่สิบสามสิบบางคนก็ร้อยบางคนก็ตั้งเป้าร้อยห้าสิบบางคนก็ล้างตู้อะไรเงี้ยครับ
ล้างตู้นะฮะใครใครล้างตู้ครับผม
ก็ อ่าล้าง
อย่างเช่นตู้ที่ผ่านมาเนี่ยฮะตู้ที่ผ่านมาอย่างนี้เลยฮะผมได้ข่าวว่าคุณแคทเขาเปิดแค่สิบโลก็ได้แล้วใช่ไหมฮะ
ล้างตู้ อืมใช่
ใช่สิบโล
แต่ คุณแคทเนี่ยเขาไม่ค่อยเจอประประสบการณ์ล้างตู้หรอกครับเพราะว่าเขาเพชรไม่ถึงเพชรเขาไม่พอ
อืม ผมผมรู้สึกไอครับผมขอโทษทีครับขอโทษขอโทษ
<laughs>
รู้สึกไอครับอ่ะพูดใหม่อีกทีได้ไหมฮะพูดพูดใหม่อีกทีได้ไหมฮะ
อืม อืมคือคือจะล้างตู้ได้มันต้องใช้เพชรประมาณสี่หมื่นห้าครับบางทีเขาก็
โอ้เขาไม่
ถ้าเขาไม่ได้เขาก็เขาฝืนใช้คำว่าเขาฝืนไม่ได้ดีกว่า
เอาเขาฝืนแล้วฮะ
เพราะเพชรเขาไม่พอ
โอ้เขาฝืนนะฮะเขา
ใช่ เออเขาฝืนไม่ไหวไง
เอ้ย แต่บางทีเขาก็อยากเก็บนะฮะแต่คนบาปเนี่ยนะมันเยอะเขาบอกว่าคนบาปเยอะฮะทำอะไรไม่ได้เลยเขาบอกเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยฮะจริงหรือเปล่าฮะ
อืม อืมอย่างคือเขาก็พยายามบอกกันนะว่าเออแบบบางตู้เนี่ยมันสำคัญนะอย่างตู้อะไรนะตู้พี่สาวอะไรวาเลนไทน์อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่าฮะ
คือเขาบอกว่าตู้เนี้ยมันสำคัญต้องมี
ครับ
เขาเขาก็อ่ะเขาก็ไม่ได้ครับหัวแคนเขาน่าสงสารนะมีเขาก็ไม่ได้
อ๋อ
อืมอย่างเขาบอกตัวนี้ข้ามข้ามไปบ้าง
จาก เอ่อ
ก็ไม่ข้ามเขาก็เปิด <chuckles> อืม
อันนี้จากใจหรือเปล่าฮะ
จากใจครับจากใจคือคือคือผมอยู่กิลมานานหมายถึงว่าตั้งแต่เริ่มเริ่มสร้างกิลผมก็
อ่า
สร้างแคนผมก็อ๋อ
อ่า
เขาเป็นอย่างหัวแคนเขาเป็นอย่างนี้นี่เองอะไรเงี้ยครับ
อ๋อเขาเป็นอย่างนี้นี่เองทุกคนเลยมาติดตามเขาประมาณนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
และหลายคนรู้
ก็สังเกตได้ว่าคนคนเนี่ยเขาถ้าเอาช่วงเวลามาดูเขามาดูช่วงท้ายๆคลิปเนี่ยครับเพราะเขาจะดูว่ามันมันจะเปิดได้ไหมแค่นั้นแหละครับ
มัน
ใช่
พี่แบ็ค
เพราะว่า
เจ็บใจยิบหาย
<chuckles>
ไอ้ไอ้พวกของแช่งนั้นเยอะชิบหายเลยแบบ คือแบบ
<chuckles>
ไม่เห็นแต่ละคอมเมนต์แบบอืมเดี๋ยวกูได้แล้วกูจะขิงมึงให้เต็มที่เลยโอ้อันนี้อันนี้คือความคิดของผมฮะความคิดความคิดนะฮะมันออกมัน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 ไม่ได้ออกมาจากปากผมนะเมื่อกี้ผมผมผมแค่คิดนะผมแค่คิดอ่า
อืม อ๋อเข้าใจเข้าใจ โอเคโอเคผมเข้าใจ ผมเข้าใจคือคือเวลาคนตามดูมันก็จะมีอารมณ์ร่วมประมาณอย่างเงี้ย
อ่า อ่าแต่ผมก็แช่งแต่ผมแต่แต่เขาก็เคยบอกกับผมอยู่นะว่าเออบางทีเขาก็เขาก็ไม่อยากเปิดแล้วครับแต่เขาไม่มีอะไรทำฮะเขาประมาณนั้นแหละ
เข้าใจได้ อ่า
อืม
ใช่
พอเลื่อนๆมา
พอเขาไม่มีอะไรทำเขาก็เปิดแต่พอตู้สำคัญเขาเพชรหมดเนี่ยก็ไม่รู้ทำไมอ่ะผม
อืม
ผมก็ไม่รู้จะช่วยเขายังไงอ่ะ
คุณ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 ห้ามไหมฮะห้ามบ่อยไหมห้ามบ่อยไหม
อืม
จากเหตุการณ์ที่ผ่านมา
ก็แรกๆก็ห้ามบ่อยอยู่ครับห้ามบ่อยอยู่ หลังๆก็บอกว่าเออนานๆอย่างอย่างตัวเลมอย่างเงี้ยปีสองปีมันจะมาอีกทีอย่างเงี้ย แล้วก็
อืม
ก็เลยต้องหาไว้ก่อนครับเผื่อได้ใช้
อืม
ใช่
ได้ข่าวว่าไลฟ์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 ล่าสุดเนี่ย อ่าคุณทางด้านคุณ Cat Order หรือว่าหัวคิวเนี่ยถามคุณ คุณแบ็กว่าควรจะเปิดดีไหมนะฮะคุณแบ็กเลยตอบกลับไปว่าอะไรครับผม
อืม ผมบอกว่าเปิดเลยครับต้องเปิดเลยเพราะว่าตัวมันมันกว่ามันจะมามันมันนานครับ
พี่พี่พี่
เล็กอย่าง
พี่เป็นคนบาปมากเลย
มันเป็น <chuckles> มันเป็นตัว limited ไงฮะ
เออ โอ้ย
อืม
สุดจะทนกับคนอย่างเธอ
<chuckles>
อ่ะโอเคฮะยังไงก็ขอบคุณผู้ชำนาญการผู้ชำนาญการวิชาการภาคปฏิบัติภาคพื้นดินภาคพื้นราบ พี่แบ๊กมากนะฮะที่ให้มาข้อมูลสำหรับวันนี้ฮะเสียดายนะฮะแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งไม่มานะฮะ
อืม
ไม่รู้ว่าติดหมีอยู่หรือเปล่าหรือว่าติดกินข้าวจริงๆนะฮะ
ใช่
อ่าไม่ทราบว่าไอ้คนนี้มันมันเหลี่ยมจัดนะฮะไอ้คนเนี้ยจริงๆ
<chuckles> อืม
<laughs> ได้ข่าวว่าเอ้ยอีกอย่างหนึ่งฮะอีกเรื่องหนึ่งนะสุดท้ายเลยช่วงท้ายคลิปนะฮะเอ่อ ได้ข่าวว่า ไอ้ไอ้คนที่ชื่อพอดดีนะฮะค่อนข้างที่จะ หลอกลวงจริงไหมฮะหลอกในที่นี้หมายถึงว่าปั้นตัวนี้ดีสิสุดท้าย ก็โดนหลอกไงฮะพอให้หัวแคนปั้นเสร็จปุ๊บมันบอกว่าพี่ปั้นทำไมประมาณนั้นนะจริงไหมฮะ
อืม <chuckles> คือคือบางทีอะ ผมดูจาก สิ่งที่เขาพูดอะเขาก็พูดจริงนะเขาก็ส่งเสริมแหละเพียงแต่คราวนี้
อ่า
พอมันมาถึง คือคือในจังหวะนั้นอะเขาพูดถูก เข้าใจไหมคือตัวมันมาเรื่อยๆในจังหวะก่อนในจังหวะตอนนั้นที่เขาพูดอะเขาพูดถูก
อ่า ครับ
แต่ คนคนหัวแคนอะเขาไม่ปั้นในจังหวะนั้นไง
อ๋อ
เขาเออคือบอกให้ปั้นแต่เขายังไม่ปั้นเขาก็ดองไว้ก่อนคราวนี้ พอตู้ใหม่ๆมาตัวใหม่ๆมา เขาก็บอกว่า ไป หัวแคนเขาเพิ่งกลับไปปั้นตัวเก่าๆเขาก็ถามว่าไปปั้นทำไมมันไม่เก่งแล้วมันตกเมตาไปแล้วอย่างเงี้ยนะ
อืม อื มอ๋อประมาณนั้นนะฮะ
อืม
อ่ะแล้วหัวแคนนี่เขามีตัวละครเยอะขนาดไหนนะฮะ
ใช่
ผมว่าเขายังมีน้อยอยู่นะ
ตัวเขามีตัวละคร คือคือถ้าพูดตาม คือหัวแคนเนี่ยเขาเล่นมาเขาเล่นมานานเขาเล่นมาก่อนผมอีกนะหลายเดือนเหมือนกันนะ
ครับ
อืมดังนั้นเขาก็มีตัวละครตั้งแต่เหมือนแรกๆ แต่ผมรู้สึกว่าตอนนี้มันครบปีแล้วมันเริ่มจะ rerun แล้ว ใช่ไหมมันเริ่มจะ
อืม
rerun แล้ว
ครับเริ่มเจรีรัน
ดังนั้น ดังนั้นผมว่า สักพักผมก็คงทันเขา อืม
เพราะเพราะว่าเขาเพชรไม่ถึงใช่ไหมฮะ
ใช่เขาเขาตอนนี้เขาเพชรเท่าไหร่แปดพัน เก้าพันเองมั้งครับประมาณเนี้ยฮะ
เออคิดว่าเขาจะเพชรถึงหมื่นไหมฮะคิดว่าไหม
อืม ก็ถ้าเขาผมว่าเขาจะถึงนะเขาพยายามเล่น arena นะ
อืม
อืม
พยายามขึ้นอยู่นะฮะ
ใช่
ก็
ใช่
วันนี้นะฮะพอหอมปากหอมคอนะฮะได้แขกรับเชิญมานะฮะกว่าจะตามตัวได้ฮะก็นานเอาเรื่องเช่นกันนะฮะคนคนนี้นะฮะยังไงก็ฝากถึงน้องๆทางบ้านแล้วกันฮะว่าสำหรับวันนี้ตีแคนก็ขอให้ช่วยกันตีใช่ไหมฮะ ฝากถึงอ่ามีอะไรฝากถึงหัวกิวไหมฮะหัวกิวแคนแคนนี้ฮะคุณทั้งคุณเขาชื่ออะไรนะคุณ
ใช่ครับ
Cat Order ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่ามีอะไรจะฝากถึงไหมฮะ
คือ ถ้าจะฝากถึงหัวกิวก็คือ คือตัวนินจานินอนโอเอโดะอะครับคือเขายังปั้นไม่สุดเลยเขาเอาไปลง
ครับครับ
clan battle ทำไมผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม ก็บางทีเขาอาจจะไม่มีตัวละครแล้วหรือว่าเขาไม่ได้ปั้นจริงก็ได้นะฮะเขาเลยเอาไปลองลงดูประมาณนั้น
ใช่ อ๋อ โอเคงั้นก็เข้าใจได้
อืมประมาณนั้นนะฮะ อืมจากใจป่ะฮะเนี่ย
ครับ คือคือ จากใจเลยครับคือคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมก็เล่นที่หลังเขาหลายเดือนอยู่อะนะฮะ ตอนนี้คะแนนผมก็แซงเขาไปหมดแล้วตัวตัวที่ผม ผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาเล่นยังไงนะ คือเหรียญเหลินที่เขามีให้ในนู้นในนี้ก็ ก็เขาก็เต็มไปหมดแล้วผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาไม่เก่งสักทีผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ
บางทีเขาอาจจะรอคนที่ใช่ก็ได้ฮะ
อ๋อรอคนที่ใช
อ่ารอคนที่มาสืบทอดของเขาอยู่นะฮะ
่ อ๋อ
อืม เอ้ยแต่เราควรจะจบช่วงนี้ได้แล้วนะพี่มันมันรู้สึกว่ามันจะนานไปแล้วนะ
ก็เป็นไปได้ อ๋อโอเคโอเคโอเค
โอเคฮะขอบคุณพี่แบ๊กมากฮะที่มาให้ความร่วมมือนะฮะเดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะฮะอาจจะเชิญท่านผู้เชี่ยวชาญอีกท่านหนึ่งมานะฮะ
ครับ อ่าดีครับดีครับ
แต่ไม่รู้ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะเพราะว่าไม่ค่อยว่างเลยช่วงนี้นะฮะ ยังไงถ้ามีโอกาสนะฮะ
ครับ อาจจะต้องดึกๆหน่อย
อ่าอาจจะต้องดึกๆหน่อยเพราะว่าไอ้นี่มันเหลี่ยมจัดนะฮะ
อืม
โอเคฮะขอบคุณฮะยังไงครับอย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยยังไงก็ขอบคุณมากฮะ
ครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เยอะๆวันนี้ก็ขอบคุณพี่แบ๊กมากฮะที่ให้ความร่วมมือด้วยยังไงวะบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย
ครับ ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ แวบ